วันนี้มาทำผัดหมี่กระเฉดกุ้งค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยเอากุ้งไปผัดค่ะ ผัดเลยค่ะ กุ้งสุกเหลืองแล้วตามด้วยพริกกระเทียมปั่นค่ะ ใส่หมี่ขาวลงไปค่ะ ซอสหอยประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยผักกระเฉดค่ะ ผัดผัดผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา เต้าเจี้ยวสองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดผัดให้เข้ากันค่ะ ตักใส่จานพร้อมรับประทานค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ